ข้าพระพุทธองค์มีนามว่าปุกุสะ บุตรของมลกษัตริย์ และเป็นสาวกของท่านอาลารดาบทกาลามโคต เดินทางออกจากเมืองกุสินาราเพื่อจะไปยังเมืองปาวานคร ครั้งนี้นับเป็นโชควาสนาของข้าพระพุทธองค์อย่างยิ่ง ที่ได้ตั้งจิตอธิษฐานว่าชีวิตนี้ขอให้ได้มีโอกาสสดับฟังพระธรรมจากพระพุทธองค์สักครั้งหนึ่ง
ดูก่อนปุกุสะ จิตนี้ผุดผ่อง แต่ต้องเศร้าหมองด้วยอุปกิเลสที่จรมา ปุถุชนผู้มิได้สดับย่อมไม่รู้ข้อนั้นตามเป็นจริง ผู้มิได้เรียนรู้ย่อมไม่มีการอบรมจิต ส่วนอริยสาวกผู้ที่ได้ฝึกฝนปฏิบัติดีแล้ว ย่อมทราบข้อนั้นตามเป็นจริง อริยสาวกผู้ได้สดับ ย่อมมีการอบรมจิต ปุกุสะ เราไม่เล็งเห็นธรรมะอื่นแม้สักอย่าง ที่เปลี่ยนแปลงได้เร็วเหมือนจิต ท่านจงกำหนดจิต ระลึกถึงคุณของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า คุณของพระธรรม คุณของพระสงฆ์ ศีลอันดีงามของตน ทานที่ท่านสละแล้ว และเทวดาที่แตกต่างกันในทาน ศีลและการปฏิบัติภาวนา เมื่อท่านกำหนดจิตระลึกถึงอยู่ดังนี้หรืออย่างใดอย่างหนึ่ง ในคราวนั้นจิตของท่านย่อมไม่มีราคะโทสะโมหะครอบงำย่อมเป็นจิตตรงโดยการระลึกถึงอยู่ ย่อมได้ความเข้าใจในอรรถธรรม ได้ความปราโมทย์อันประกอบกับธรรม ได้ความปราโมทย์แล้วปิติก็เกิด ปิติเกิดแล้วกายก็สงบ กายสงบแล้วก็ได้ความสุข ได้ความสุขแล้วจิตก็ตั้งมั่น อันนี้แหละเรียกว่าผู้ถึงความสงบ ถึงความไม่มีทุกข์ ถึงกระแสธรรม
ผ้าสิงคีวันสองผืนนี้มีค่าสูง เพราะเป็นผ้าเนื้อละเอียด ทออย่างประณีต สีดังทองสิงคี ข้าพระพุทธองค์ขอน้อมถวายเป็นเครื่องสักการะบูชา ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้ด้วยเถิด
ปุกุสะ เราขอรับผ้าสิงคิวันไว้เพียงผืนเดียว ส่วนอีกผืนนั้น ท่านจงถวายแก่พระอานนท์ซึ่งเป็นพุทธอุปถากเถิด
ผ้าสิงคิวันนี้สูงค่ายิ่งนัก ขอพระพุทธองค์ทรงรับไว้คู่กันเถิด เพื่อจะได้นุ่งผืนหนึ่ง และห่มผืนหนึ่ง พระชวีวันของพระพุทธองค์ดูผ่องใสงดงาม บริสุทธิ์น่าอัศจรรย์ยิ่งนัก
อานนท์ ผิวกายของเรางามบริสุทธิ์ในสองคราวคือ ในคราวที่จะตรัสรู้ และในคราวที่จะปรินิพพาน จงเร่งเดินทางไปยังเมืองกุสินารากันเถิด จุนทะเป็นผู้ถวายอาหารบิณฑบาตมื้อสุดท้ายของเรา แต่ถ้าเราไม่บอกกล่าวให้ทราบต่อไป ผู้อื่นจะคิดว่าการถวายอาหารของจุนทะเป็นสาเหตุให้เราต้องดับขันธ์ปรินิพพาน อานนท์ บิณฑบาตทานที่มีอานิสงส์มากมีผลไพศาล มีอยู่สองคราวเท่านั้น คือครั้งแรก เมื่อนางสุชาดาถวาย เราก็ถึงซึ่งการดับกิเลส และอีกครั้งหนึ่ง ที่นายจุนทะถวายนี้ เราก็ถึงซึ่งการดับขันธ์ อันเป็นวิบากที่ยังเหลืออยู่ ถ้าใครๆจะว่ากล่าวนายจุนทะ เธอควรพูดให้เขาเข้าใจตามนี้ ถ้านายจุนทะเดือดร้อนใจ เธอพึงกล่าวให้เขาคลายวิตกกังวลเสีย อาหารของนายจุนทะ เป็นอาหารมื้อสุดท้ายสำหรับเรา อานนท์ นับแต่นี้เราจะไม่ลุกขึ้นอีกแล้ว อานนท์ วันหน้าต่อไป แม้ผู้ใดจะสักการะบูชาเรา ด้วยเครื่องบูชามากมาย สูงค่าแค่ไหน ก็ไม่ชื่อว่าบูชาเราด้วยการบูชาอันยิ่ง อานนท์ ผู้ใดปฏิบัติตามธรรมอันชอบยิ่งนี้ ผู้นั้นจึงชื่อว่าได้สักการะบูชาเรา ด้วยการบูชาอันประเสริฐแล้ว อานนท์ เราจะปรินิพพานในคืนนี้แล้ว
พระพุทธองค์ อย่าได้ปรินิพพานที่เมืองเล็กๆอย่างกุสินารานี่เลย ขอพระพุทธองค์เสด็จไปปรินิพพานที่เมืองใหญ่ๆ อย่างเมืองสาวัตถี โกสัมพีหรือเมืองพาราณสีเถิด เมืองเหล่านั้นมีกษัตริย์มีพราหมณ์ และคหบดีมากมาย ล้วนแต่ศรัทธาในพระพุทธองค์ทั้งนั้น
อานนท์ อย่าได้ตำหนิว่าเมืองกุสินารานี้เป็นเมืองเล็ก ในอดีตกาลเมืองนี้เป็นราชธานีที่ยิ่งใหญ่มั่งคั่ง พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ ผู้คนมากมาย เต็มไปด้วยเสียงเพลงกล่อม ประโคมทั้งกลางวันกลางคืน อีกประการหนึ่งถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สุภัททปริพาชก ซึ่งเป็นนักบวชลัทธิอื่น ก็จะไม่ได้พบเรา ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ ประการสุดท้าย ถ้าเราไปปรินิพพานที่เมืองอื่น สงครามครั้งยิ่งใหญ่จะเกิดขึ้นเพราะเหตุแย่งสรีระธาตุของเรา แต่ในเมืองกุสินารานี้มีโทนพราหมณ์อยู่ จะได้ช่วยห้ามปรามระงับสงครามนั้น แล้วแจกสรีระธาตุของเราแก่กษัตริย์ที่มาจากเมืองต่างๆสงครามก็จะไม่เกิด นี่คือเหตุผลที่เราอดทนบากบั่น เดินทางมาจนถึงเมืองกุสินารานี้
เมื่อก่อนผู้เลื่อมใสในธรรมะของพระพุทธองค์ ต่างเดินทางมาจากทุกสารทิศ เพื่อเข้าเฝ้า ฟังธรรมะและถามปัญหาข้อข้องใจมากมาย แต่นี้ไป ข้าพระพุทธองค์และคนเหล่านั้น จะไม่ได้พบเห็น ไม่ได้เข้าเฝ้าใกล้ชิดพระพุทธองค์อีกแล้ว
อานนท์สถานที่อันเป็นเขตให้ระลึกถึงเรามีอยู่สี่แห่ง 1. อุทยานลุมพินี สถานที่ที่เราประสูติจากพระครรภ์ 2. พุทธคยาในแคว้นมคธสถานที่ที่เราตรัสรู้ 3. ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน สถานที่ที่เราแสดงปฐมเทศนา และสุดท้ายก็คือที่ที่เราปรินิพพาน ในสาลวโนทยานเมืองกุสินารานี้เอง ผู้ใดเที่ยวจาริกไปยังสถานที่ทั้งสี่นี้ พึงเกิดความสลดใจ เกิดความศรัทธาเลื่อมใส และเดินตามรอยบาทแห่งเรา
พระพุทธองค์ ในพรหมจรรย์นี้มีสตรีเป็นอันมาก เข้ามาเกี่ยวข้องอยู่ในฐานะต่างๆเป็นมารดาเป็นพี่น้องเป็นเครือญาติ และเป็นผู้เลื่อมใส ในพระรัตนตรัย ภิกษุจะพึงปฏิบัติต่อสตรีอย่างไร
อานนท์ การที่ภิกษุจะไม่ดูไม่แลสตรีเพศเสียเลยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็น แล้วจะปฏิบัติอย่างไร
อานนท์ ถ้าจำเป็นต้องดูต้องเห็นก็อย่าพูดด้วยอย่าสนทนาด้วยนั่นแหละเป็นการดี
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วย จะปฏิบัติอย่างไร
ถ้าจำเป็นต้องสนทนาด้วยก็จงมีสติ ควบคุมสติสำรวมอินทรีย์ กล่าววาจาให้เรียบร้อย อย่าให้ความกำหนัดยินดีหรือความหลงไหลครอบงำจิตได้ สิ่งงดงามวิจิตรในโลกนี้มิใช่กาม แต่ความกำหนัดที่เกิดขึ้นเพราะการดำริต่างหากเล่าเป็นกามของคน เมื่อละความพอใจได้แล้ว สิ่งงดงามวิจิตรก็มีอยู่อย่างนั้น แต่ทำให้เป็นพิษอะไรไม่ได้อีกต่อไป
เมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้ว ควรปฏิบัติกับพระบรมศพของพระพุทธองค์อย่างไรดี
จงปฏิบัติเช่นเดียวกับพระศพของพระเจ้าจักรพรรดิคือ พันด้วยผ้าขาวซับด้วยสำลี500ชั้น แล้วนำร่างของเราใส่ในหีบที่มีน้ำมันหอม ตั้งบนเชิงตะกอนที่ทำจากไม้จันหอม เมื่อจุดเพลิงมอดไหม้แล้ว จงนำเท่ากระดูก บรรจุในสถูป ตั้งไว้ที่ทางสี่แพร่ง เพื่อให้เหล่ามหาชน เดินทางมาสักการะโดยสะดวกตลอดกาลนาน